หนังกลางแปลงนะครับวันนี้ 2 คืนนะครับเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มานะครับมาชมบรรยากาศ งานวัดที่นี่นะครับ เอียดหน่วยนะครับในผมเพิ่ง ได้เห็นนะครับหน่วยนี้นะครับ จอมยุทธภาพยนตร์นะครับ
จำการอยู่2 คืนแล้วที่นี้
2 คืนใช่ไหมครับ
2 คืนครับ
โอ้ครับ
ตั้งอยู่3 คืนแต่ฉายไปเมื่อคืนกับคืนนี้
โอ
2 คืน้ครับก็มาลงไว้
ครับตั้งมาลงอุปกรณ์วัดคืนหนึ่ง
ครับ ครับก็ลงทั้งไฟประดับเครื่องปั่นไฟแล้วก็ภาพยนตร์มาลงไว้
โอ้ครับครับครับ
ก็ฝากนะพี่น้องด้วยนะครับกับช่องนิคมออนทัวร์นะครับ
โอ
<laughs> มีการมีงานก็เรียกใช้ได้นะครับทีมงานจอมยุทธ
้ ครับ ครับจอมยุทธแต่ผมเคยได้เห็นแต่ในเพจในอะไรเคยติดต่อมาครั้งหนึ่ง
ครับครับ ก็ผมได้ดูแลเพจก็เป็นน้องชายของจอมยุทธเขา
ให้ อ๋อพี่ก็ผู้ดูแล
ก็วันนี้ก็มาดูแล แกก็ไปติดงานอยู่ทางสังขะหลายงานอยู่
ครับครับ
ครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ อยากได้ไฟประดับภาพยนตร์นะครับ ก็ติดต่อนะครับในเพจของจอมยุทธภาพยนตร์หรือเบอร์โทรนะครับ 0815480064 นะครับพี่น้องก็ฝากด้วยนะครับ หน่วยเล็กๆ
จอ ครับ จอใหญ่สุดกี่
<laughs>
เมตรครับ
ก็มี 12 เมตรนะครับที่ใช้อยู่นะครับทุกวันนี้ก็เอาแบบกลางๆพอดีพอดี
เอาเรื่อง ตามสถานที่
ครับแล้วก็เน้นทางด้านไฟประดับนะครับ
ครบถ้าคือจ้างจอมยุทธที่ครบเซตถ้ามีงานวัดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คือได้ทั้งไฟประดับได้ทั้งหนังกลางแปลงได้
ครับ ครับ ครับก็
หรือว่าจะเอาจากไฟประดับก็ได้
ครับได้จะเอาไฟประดับก็ได้อันนี้คือทางหน้าผมก็ผมอยู่นี่นะก็เลยเอามาช่วยทางหนึ่งเอาภาพยนตร์แถมให้มาช่วย
แล้วแต่ โอ้แถมให้ด้วยนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดนะครับจอมยุทธใจบุญด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ครับใจบุญ
โอ้สุดยอด
คุยง่ายครับ
คุยง่ายคุยง่าย
งบนิดหน่อยเล็กน้อยก็มาติดต่อพูดคุยกันได้
ครับเราฉายสว่างไหมวันนี้
<laughs> ก็สว่างครับวันนี้
โอ้สว่างนะครับตอนนี้เป็นคืนสุดท้ายมาตั้งแต่
สว่างครับ ครับเป็นคืนสุดท้าย
มาประจำอยู่ที่3 คืนนะอย่างที่พี่เขาบอกนะครับเป็นหนังของอำเภอสังขะนะครับหากมีการมีอะไรก็ติดต่อไปเดี๋ยวนี้หาไม่ยากครับข้อมูลหนังเรา
ครับ
search คำว่าจอมยุทธภาพยนตร์
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเพจนะครับ Facebook
ครับ
ก็เจอ
ครับ
ใน Google ก็เจอก็ขึ้นมาจอมยุทธแล้วก็จะวิ่งเจอแล้วครับไม่ยากไม่ยาก
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
จ้างทางออนไลน์ก็ได้
ใช่ครับลองติดต่อพูดคุยกันนะครับก็ได้
ฝากไว้ด้วย ครับก็เพิ่งเคยเห็นว่าฉายอยู่ใกล้บ้านก็เลยวิ่งมา20
ครับ
กว่ากิโลเมตรที่มานี่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานบรรยากาศมันไม่ดี
อ๋อ ครับ ก็มาทุกปีที่เนี่ย
นะครับโอ้
ก็เคยมาถามผมอยู่ว่าหลายปีก่อนก็ว่าจะมาเนี่ย
ผมโทรมาถาม
ครับครับ
จำแม่นจริงๆโอ้จริงใจเนี่ยจริงใจ
<laughs> นี่นะ <laughs> ก็ผมก็ตามช่องเหมือนกัน
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> เรา FC เหมือนกัน
ครับ
นี่ก็มอนทัวร์
โอ้ดีครับเนี่ย
เนี่ย
ผมก็ติดตามพี่เหมือนกันครับ
<laughs> ทีมงาน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับ มาฉายใกล้บ้านมีโอกาสปกติก็จะฉายอยู่นู่นสุรินทร์ฝั่งใต้นี่มาเยอะ
ครับคือฝั่งชายแดนฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมก็ตามอยู่
ครับ
ครับตามจอมยุทธอยู่เหมือนกันนะครับ
คือถ้ามาเขตนี้คือผมมามีครอบครัวอยู่ทางนี้นะมานี้แกก็มาปล่อยทิ้งไว้ก็จะดูแลให้แกอยู่นี่
เออ ครับครับโอ้ถือว่าเป็น
ก็เป็นน้องชายแก
ดีเนาะกันเอง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกันเองนะครับฉายกี่โมงกี่ทุ่มครับ
ก็เสร็จพิธีการทางสงฆ์อีกก็น่าจะ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่ม
โอ้ครับ
ก็ต้องมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์องค์กฐินอีก
ครับ ก็ต้องรอให้คนมาทำบุญด้วยนะ
ครับครับ
ด้วยนะครับ จอสวยงามนะครับสำหรับจอยุทธแล้วก็กำลังสร้าง